สามีอ๋อตอนนี้อยู่ด้วยกันใช่ไหม
สามียังอยู่ค่ะ
อยู่ด้วยกันที่บ้าน นั่นแหละ ต้องดูพ่อแม่เป็นหลัก เวลามีเรื่องมีราวกันก็ อย่าไปยึดติดในเหตุผลมากนัก ต้องฟังเขาว่าเขาจะเอาอย่างไร อย่างนี้ ออกความเห็นพอเป็นประมาณพอเป็นกลาง ที่สุดแล้วความเห็นเขาไปทางไหนเราก็ต้องโอนอ่อน อย่าเถียงอย่าดันทุลัง อย่างนี้ ไม่ใช่ได้ว่าเราเรียนสูงเรียนจบมาอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็จะเถียงกันเอาชนะกันอย่างนี้ไปไม่รอดหรอก
ค่ะ
การทำงานเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่เหมือนวิชาการที่เราเรียนมาทั้งหมดหรอก มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับความพอใจ ความเห็นในขณะนั้น อย่างนี้ รู้จักเย็นรู้จักหยุด อย่าเป็นคนที่บ่น
<laughs> ค่ะ
นะ อย่าบ่นมากอย่าพูดมาก
ค่ะ
บ่นมากพูดมากไม่ดี ไม่มีเสน่ห์
ค่ะ
ต่อให้แต่งตัวสวยงามขนาดไหนถ้าเราเป็นคนขี้บ่น ทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นไม่ดีหรอก ไปพิจารณาว่า เราก้าวลง <coughs> ลงเรือชีวิต ก้าวลงสู่ภาวะ <coughs> ที่ต้องลงทุน การมีชีวิตคู่เนี่ย ต้องลงทุนด้วยชีวิตนะ เนี่ย ว่ามันจะไปตลอดรอดฝั่งนะ ขึ้นอยู่กับเรา ต้องทุ่มเท อย่าไปนอนใจเหมือนกับอยู่กับพ่อแม่ไม่ได้ อย่างนี้ต้องพลิกตัวใหม่นะ เราไปอยู่ตัวคนเดียว รู้จักเอาใจสามีรู้จักเอาใจญาติพี่น้องสามี เนี่ยพุทธเจ้าท่านบอกอย่างนี้นะ
ค่ะ
รู้จักเอาใจพ่อแม่สามี เนี่ย อย่างนี้พ่อแม่สามีให้รักเหมือนพ่อแม่เรา เนี่ย ดูแลเอาใจใส่ มันจะพูดจะบ่นจะอะไรบ้างก็ต้องนิ่ง
ค่ะ
ทำให้มาก นั่นแหละจะอยู่ด้วยกันได้ตลอด แต่ถ้ายังไม่รู้จิตใจกันอย่าเพิ่งมีลูก อย่าเพิ่งมีลูก มันมียัง
ยังค่ะ
อย่าเพิ่งมีลูก ดูกันไปเรื่อยๆก่อน ดูกันไปอีกสักนะ ใหม่เกินไปยังไม่รู้จักจิตใจกันเนี่ยถ้ามีลูก เกิดอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ย จะเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาว่าใครจะเอาลูก เนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ ใครจะเป็นคนเอาลูกเอาก็ต้องเอาจริงๆนะ คนที่เอาลูกเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปมีใหม่อีก ถ้าไปมีใหม่ลูกแตกสลายแน่ จิตใจลูก แตกสลาย เพราะลูกต้องการความรัก ความจริงใจกับพ่อเดียวแม่เดียว มันไม่ต้องการไปมีพ่อสองคนสามคนแม่สองคนสามคน อันนี้เขาไม่ต้องการ อันนี้ อยู่ด้วยกันไม่ได้เราต้องจริงใจกับลูกรักลูก จนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะ โต นะเราคิดจะมีเพื่อนเราก็ถึงมีได้ อันนี้ต้องผูกใจไว้เลยนะ ต้องสัญญากับตัวเราเองไว้ ไม่งั้นปัญหาสังคมมันเยอะ สังคมปัจจุบันเนี่ย เด็กที่เป็นโรคขาดเยอะมาก ขาดความอบอุ่น ขาดความรัก เนี่ย แค่ขาดสองอย่างเนี่ยมันขาดไปหมดเลย อันนี้โตมาก็ไม่พอ เนี่ยโตมาก็เป็นคนขาดตลอด ขาดไปทุกสิ่งทุกอย่าง ทำอะไรก็ต้องให้เด่นกว่าใครนั่นคือความขาด มันไม่เต็ม นี่ ทำอะไรก็ต้องให้เกินใครเขาไว้ ต้องเหนือใครเขาไว้ ต้องข่มคนอื่นเขาไว้ ให้เท่าไหร่ก็ไม่เต็ม นี่ความภาวะความขาด อันนี้ แม้จะปฏิบัติธรรมเติมเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราอย่าสร้าง ปัญหาให้กับสังคม อันนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องมีอะลูก มีแต่เป็นทุกข์
ค่ะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าอย่างเงี้ย นี่คุยกับหลวงพ่อไหม
ไม่ได้คุยเรื่องนี้ค่ะ
ไปถามแต่วันแรกยังไม่ได้
ไม่
หลวงพ่อจะบอกว่า หนึ่งท่านจะไม่ให้แต่งงาน คนที่ยังไม่แต่ง ท่านไม่สนับสนุนให้คนแต่งงาน เพราะคนแต่งงานเนี่ยมันต้องไปเจอ อะไรข้างหน้าอีกเยอะ
ค่ะ
เนี่ยชีวิตอ่ะ ไม่ได้หวานเหมือนตอนเราอยู่เป็นเด็กอยู่กับพ่อกับแม่หรอก ชีวิตจริงอ่ะ ต่อสู้ไปอีกมากมาย ทีนี้ถ้าไปหลงมีคู่แล้วเนี่ย ท่านบอกห้ามมีลูก
อืม
หลวงพ่อว่า พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่างนี้แหละ ห่วงสามห่วงเนี่ยถ้าใครมีครบเนี่ย เหมือนถูกขังไว้ ในสังสารวัฏนี้นั่นแหละ สามห่วงห่วง แรกก็คือห่วงผูกข้อมือ สามีภรรยาเนี่ยมีแล้วหนึ่งห่วง
ค่ะ
ห่วงที่สองคือลูก ผูกคอ อันนี้ยังไม่มี ห่วงที่สามคือทรัพย์สมบัติมีแล้ว ต้องรับผิดชอบ ในทรัพย์สมบัติที่ทำกันมา อย่างนี้ นั่นคือชีวิตของคนที่เดินต้องเดินไป ไม่ได้สนุกเลยนะ ชีวิตเนี่ย อันนี้อยากมีหรือเปล่า อยากมีครอบครัวไหม
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีได้จะดีนะ มีแล้วเป็นทุกข์ อยู่กับพ่อแม่ถ้ารับใช้พ่อแม่ จนกว่าท่านจะแก่จะเฒ่า ยิ่งท่านแก่ท่านเฒ่าเราก็ยิ่งต้องดูแลใกล้ชิด แต่ถ้าเราไปมีคู่แล้วเราก็ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาที่จะดูแลพ่อแม่ ก็ต้องไปดูแลครอบครัวเรา มีลูกก็ต้องดูแลลูกเราอีก พ่อแม่ป่วยก็นานๆมาดูมาเยี่ยม มาฟังข่าว ป่วยมากๆก็ไปไว้โรงพยาบาลหน่อย ให้หมอให้พยาบาลดูแลเอา คอยจ่ายสตางค์อย่างเดียว นั่นแหละ เผลอๆไม่ต้องจ่ายตังค์หรอกไปเบิก 30 บาทเอา อะไรเนี้ย นั่นแหละ นานๆถึงจะมาดูพ่อแม่พ่อแม่โอ้คิดถึงลูก แต่ไม่มาสักทีมันยุ่งมาก เจอพ่อแม่ก็ยุ่งมาก มาไม่ได้นะ จะยุ่งทำมาหากิน อย่างเงี้ยหน้าที่ของความกตัญญูก็ไม่ค่อยได้ทำ คนเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่ ยิ่งจบการศึกษาแล้วไปได้ไปงานทำไกลๆทีนี้โอ้ย เนี่ย ไปแล้ว ไม่ได้มาเป็นของเราแล้ว เป็นของคนอื่นแล้ว ใช่ไหม กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดู ส่งเสียให้เรียน นั่นแหละ พอโตมาก็ไปอยู่คนอื่นซะแล้ว ใช่ไหมไม่ใช่เป็นของเราซะแล้ว เนี่ย ปู่พุทธทาสท่านบอกนี่หรือชีวิตท่านว่า ชีวิตมีเท่านี้ อยู่ที่บ้านได้สวดมนต์ไหว้พระกัน
สวดมนต์ค่ะ
นั่งสมาธิไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ต้องนั่งสมาธิบ้าง
ค่ะ
จะได้มีเวลาทบทวน นะทบทวนชีวิตแต่ละวัน เรานั่งภาวนาสักพักหนึ่งทบทวน ดูตั้งแต่เช้ามาถึงเย็นเนี่ย ว่าเรามีทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง พูดกับใครบ้าง ผิดถูกอย่างไร อย่างนี้ถ้าได้ทบทวนตาม เราจะเห็นความผิดถูก อย่างนี้อันไหนผิดเราก็แก้ไข ตั้งใจแก้ไขว่าเราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก นะ เราจะสำรวมระวังให้มากขึ้น อันไหนที่มันถูกแล้วเราก็ อันไหนที่มันผิดเราก็แก้ไขอันไหนมันถูกแล้วก็ทำให้มันมากขึ้น ทำให้ดีขึ้นทำให้เจริญขึ้น เขาเรียกปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด นั่นคือการภาวนา คือทำภาวะนั้นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น คำว่าภาวนา เนี่ย ไม่ใช่นั่งสมาธิเฉยๆใช้ปัญญาเข้ามาอบรมด้วย ทบทวน แล้วเมื่อจิตสงบแล้วเรามองเห็น ชีวิตเราตามความเป็นจริง เราก็จะได้ไม่เข้าข้างตัว ไม่งั้นเราไม่ได้ทบทวนเราก็เข้าข้างตัวเอง อย่างนี้ว่าเราทำถูกตลอดคนอื่นผิดตลอด อย่างเงี้ยมันก็คือ มันจะเถียงกัน เราอยู่ด้วยกันสามีภรรยาบางครั้งเราจะถูกก็ตามในเมื่อเขาบอกเขาถูกก็นิ่งซะ นิ่งยอม เพราะเรายอมมาเป็นช้างเท้าหลัง โบราณว่า
ค่ะ
เป็นผู้หญิงต้องเป็นช้างเท้าหลังนะ จะจบโทจบเอกจบ กี่ด็อกเตอร์ก็ตาม ถ้าลองว่าแต่งงานแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นช้างเท้าหลัง แต่เป็นช้างเท้าหน้าไม่ได้ นะ ถ้าเราเป็นช้างเท้าหน้าเมื่อไหร่เก่งกว่าเขาเมื่อไหร่ข่มเขาเมื่อไหร่เขาก็จะรู้สึกว่าด้อยละ ผู้ชายเขาก็รู้สึกว่าเขาด้อยไม่มีเกียรติ นั่นแหละไม่ดี เศร้าหมอง ต้องยกย่องสามี ให้เกียรติสามี ถ้าทำได้อย่างนี้จะ อยู่ด้วยกันเป็นสุข
ค่ะ
มีปัญหาอะไรไหมที่มาเนี่ย วันนั้นมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ขยันให้มากขึ้นนะ
คนมาปฏิบัติธรรมที่นี่เยอะไหมคะหลวงแม่
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเราไม่ได้เปิด
อ๋อแต่มีคนมาบ้าง
ไม่ได้เปิดเป็นคอร์สเป็นอะไร ก็แล้วแต่เขาใครรู้ก็มาทีละคนสองคน ไม่ เปิดเป็นคอร์สอบรมไม่ไหวคุณแม่ท่านก็อายุเยอะแล้ว มีกี่คนงานก็เยอะ งานต้องดูแล สถานที่อะไรต่ออะไร คนงานรับจ้างก็ไม่มี แค่ตัดหญ้ายังก็ต้องตัดกันเอง อะไรอย่างนี้ ทำงานปูนก็ต้องทำเอง แต่มันก็ดีทำให้ชีวิตเราเข้มแข็ง
อืมค่ะ
มาจากสุรินทร์เหรอ
ค่ะ
สุรินทร์ก็อยู่อำเภออะไร
อยู่ในจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะ
เมืองค่ะ
อำเภอเมืองใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ท่านเกิดท่านเห็นหลวงปู่ดุลไหม
เห็นค่ะ
เห็นได้กราบท่านไหมล่ะ
ค่ะกราบท่านอยู่ค่ะ
หลวงปู่ดุลท่านก็เป็น
ค่ะ
พระอริยะของหลวงปู่มั่น
ค่ะ
หนังสือท่านได้อ่านไหมล่ะ
ก็อ่านบ้างค่ะ
หนังสือหลวงปู่ฝากไว้เล่มนั้นน่ะ เล่มไม่ใหญ่ล่ะ
ค่ะ
ชื่อหลวงปู่ฝากไว้
ค่ะ
ได้อ่านใช่ไหม
ไล่อ่านอยู่ค่ะ
นั่นแหละอ่านได้หลายเที่ยว
<laughs>
จะได้เข้าใจธรรมะ
ค่ะ
มีคนไปถามท่านแม่ค้านะ หลวงปู่ หนูจะขายของน่ะ ขายอะไรถึงจะดีเจ้าคะ ปู่ขายอะไรก็ได้ที่มีคนซื้อ
<laughs>
<laughs> จริงไหม
จริงค่ะ
ขายที่ไม่มีคนซื้อมันก็ขายไม่ได้ เอาที่ของที่คนจะซื้อมาขาย
ตอนนั้นไปกราบ
ขายอะไรก็ได้ขายที่คนที่มีคนซื้อ
เมื่อก่อนหนูไปกราบท่านก็รู้สึกตอนนั้นท่าน เรายังเด็กอยู่อะ ไปกุฏิท่านบ่อยๆนะตอนนั้นคือ
นั่นน่ะ ไม่ได้ไม่เจอท่านเหมือนกัน
<laughs>
ไม่ทันท่าน ท่านรุ่นโตก่อนหลวงปู่ เทศหลวงปู่ นั่นอีกแล้วมั้งเนาะ หลวงปู่ หลวงตา ก่อนหลวงตามหาบัว แต่น่าจะเป็นรุ่นหลวงปู่เทศ
เรื่องหลวงปู่เทศหลวงปู่ฝั้นนี่เจ้าค่ะ
หลวงปู่ฝั้นเราก็ไม่ทัน <laughs> แต่หลวงปู่เทศทันอยู่
หนูแม่บวชนานหรือยังคะ
ปี18
18
40นะ42
18
44ได้มั้งคะ
ปี 62
44 ใช่ไหมคะ
10 กว่า
บวชไปปี18
18ลบ60 40 กว่าปี
40 กว่าปี บวชมาอายุ20ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดค่ะ
ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดหลายปีอะค่ะเกิด30ค่ะ
บวชยังไม่เกิด สมัยนั้นข้าวสารยังไม่ถึงถังยังไม่ถึง20 บาท
อืมค่ะ
เนี่ย ถังข้าวสารพอ เม็ดป้อมๆนี่ถัง18 บาท
2 บาทละ400บ่ ออก 300 บาท400
นั่นน่ะ นั่นน่ะ2 บาท 400
<laughs> ค่ะ
นี่น่ะ ค่าแรงก็วันหนึ่ง เคยไปปลูกข้าวโพดกับเขาครั้งหนึ่ง
10 กว่าบาท
เขาวันละ5-6 บาท
ใช่10 กว่าบาท
โอ้ย เหนื่อย
ค่ะตอนนั้นก็10 กว่าบาทแหละตอน
6 บาทนี่
ขนาด
ปลูกข้าวโพดอ่ะข้าวโพดมาไร่มันก็กว้างเนาะ เดี๋ยวดูแต่ตะวัน เมื่อไหร่มันจะค่ำจะมืดสิ <laughs> ไปครั้งเดียว ไม่ไปอีกเลย
ขนาดหนูแต่งงานตอน24ในที่บ้านโรงงานเขายัง คนงานยังวันละ18 บาท20 บาทเอง
นั่น
ตอนนั้นอ่ะ พวกคนงานอะอย่างมากคนละ20 บาท
เนี่ยหมูก็กิโลนึงก็12 บาท
<laughs>
หมูอ่ะ นั่นแหละ โลละ12 บาท
เดี๋ยวนี้โล100กว่าบาท
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ใช่
ธรรมชาติสมบูรณ์
ค่ะ
เนี่ยสมัยนั้นน่ะ คนก็ไม่โลภเดี๋ยวนี้เหมือนเดี๋ยวนี้
สมัยก่อนเนาะ อยู่แถวบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยบ้านติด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 กันเนี่ยทำกับข้าวทำอะไรเนี่ยแบ่งกัน
แบ่งกันได้
แบ่งโอ้ยแกงขึ้นมาหม้อหนึ่งนี่แบ่งทุกบ้านเลย
ได้ไม่ได้เอาเก็บไม่เก็บหรอกแบ่ง
บางที ค่ะบางทีตำน้ำพริกตำผัดก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ เรียกกันหน้าบ้านตอนเย็น
ได้ได้กินหลายอย่างนะ
ก็ได้กินรวมกันตั้งแต่แถวข้างหน้าถึงข้างหลัง
เราทำอย่างหนึ่งได้ห้าอย่าง
นะ ได้ทานด้วยกันแบบโอ้สนุกเดี๋ยวนี้ข้างบ้านบางทีพวกเด็กยังไม่รู้จักอะไรเลย
แล้วเขาก็เอามา
ได้เนี่ย
คนชอบเด็ก
ไม่มีของหายแต่ก่อน
อ่า ไม่มี
เนี่ยใครลืมจอบลืมเสียมไว้กลางท่ากลางทาง
<laughs>
เก็บเอามาให้กัน มาถามหากันว่าของใครของใคร อย่างเงี้ยไม่มีอะขโมยไม่มีแต่ก่อน เดี๋ยวนี้มันเสื่อมไปหมดแล้ว
ยิ่งเจริญจิตใจก็เสื่อม
เสื่อมไปหมด
ยิ่งเจริญยิ่งเสื่อม
กลับไปบ้านยัง ไปเห็นภูเขาหัวโล้นยังตกใจเลย
<laughs>
เพราะว่ามาบวช5 ปีถึงกลับไปบ้าน แค่ระยะ5 ปีเนี่ยมันเสื่อมไปเร็วนะ ภูเขาโล้นไปหมดเลย มันขึ้นไปทำไร่ข้างบนหนูเนาะ
อยู่ที่ไหนคะหลวงแม่
เชียงราย
อืม
อ๋อ
อำเภอเทิงเชียงราย ตอนเรามานี่บางชะนีร้องอยู่บนภูเขาอยู่เลย เนี่ยอีเก้งอีกวางร้องอยู่บนภูเขา พอเรากลับไปทีโหนกแทบจะไม่มี
<laughs>
ทำลายหมด ผลไม้ป่าก็เยอะแต่ก่อน เนี่ย ลำไยมะไฟ กระท้อนในป่า พอหลังๆมา พวกเลยโค่นเอา มันก็หมดนี่ ลำไยต้นขนาดใหญ่ก็โค่นลงมามันก็หมดเลย เนี่ย ไม่ได้กินละ โค่นต้นไม้ใหญ่ทำไร่ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นป่าขึ้นมาอีกแล้ว แต่มันยังป่าเล็ก เริ่มมีนกมีอะไร เขาทำไร่บนภูเขานี่มันไปไถไม่ได้มันลดขึ้นไปไม่ได้ มันก็ใหม่ๆมันก็งามอ่ะปลูกอะไรก็งาม เพราะว่าไปฟันเอาต้นไม้ใหญ่ออกมันก็ปุ๋ยหน้าดินเยอะ เนี่ย ไม่ต้องไถ ขุดปลูกขุดปลูกแล้วก็งามงาม หลายปีหลายปีเข้าน้ำมันก็ซะ หน้าดินไหลลงไหลลงเหลือแต่ดิน แข็งแข็งอ่ะปลูกอะไรก็ไม่งามเอาปุ๋ยไปใส่ เนี่ย
ก็มีแต่หิน
มันก็ไม่งามเองก็เหลือแต่หินเนี่ย นะ หมดอ่ะคนทำลาย คนก็เยอะขึ้นอีกทีนี้ เนี่ยแย่งกันอยู่กันกิน แม่น้ำก่อนก็ปลาเยอะ นะ คนก็ไม่โลภ เอาแหเอาเบ็ดไปเอาแค่กิน จะไปเอาปลามาใส่น้ำพริกก่อนว่าถือเบ็ดยักๆ ไปตกเบ็ดเอาได้สักสองสามตัวพอใส่น้ำพริกมาแล้ว ไม่เอาเยอะนะ นั่นน่ะ โอ้เดี๋ยวนี้ พวกเอาอวนไปลาก
<laughs> ไปขาย
นะ นั่นน่ะมีเท่าไหร่เอาขึ้นมาหมดเลย โอ้ย เอาไปขายตลาดนู่น อย่างเงี้ย
<laughs>
มันก็เกิดไม่ทันนี่
ไม่เหลือพันเลย
ไม่เหลือพัน กินฉิบหาย <laughs> มนุษย์ มันได้เสื่อมโทรม เห็นทุกวันนี่ถ้าไม่มี เงินอยู่ในกระเป๋าอยู่ยาก
ค่ะ
กินอยู่แบบธรรมชาติไม่มีแล้ว ต้องทำมาหากิน ถึงจะได้ มันจะเป็นอย่างนั้น <coughs> มีอะไรอีกไหม
ไป หาอะไรหาท่านหาท่านไป แบบ
นั่งสมาธิได้นานไหมล่ะ
ไม่ได้นานค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าไม่ชอบอยู่นิ่งๆเลย
นั่น
ฟุ้งซ่าน
บังคับดิ สมาธิน่ะ สมาธิแปลว่าความตั้งมั่น ควบคุมสมาธิน่ะ ควบคุมสมาธิทางกายก่อน ใจมันไม่นิ่งก็ไม่เป็นไร เอากายให้นิ่งก่อน ตั้งว่าเรานั่งเนี่ยเราจะไม่ขยับเราจะไม่คันคันเราจะไม่เกา ปวดเราก็จะไม่พลิก พยายาม อดทน ในขณะเดียวกันเราก็ภาวนาพุทโธ อยู่ข้างในเนี่ย ยิ่งมันปวดมากเท่าไหร่ยิ่งมันอยากจะเกาอยากจะขยับเท่าไหร่เราก็ไม่สนใจกับมันละ เร่งภาวนาพุทโธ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 จนกว่าอันนั้นจะหายไป จนกว่าความนิ่งทางกายจะปรากฏ นั่นแหละ พอมันนิ่งทางกายแล้วกายเราตั้งมั่นได้ดีแล้ว เราก็ค่อยมา ดูทางจิต มีสติควบคุมอยู่กับการ บริกรรม อย่างนี้ พอมันเริ่มสงบแล้วเราก็จะดูลมหายใจมันก็ได้ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอยู่ ข้างในนี้ จนกว่าลมหายใจมันจะละเอียดลงสงบลง ละเอียดลงเรื่อยๆเราก็ทำความปรับจิตเราให้ละเอียดลงเรื่อยๆจนกว่ามันจะละเอียดจนกระทั่งมันดับลง ลมหายใจหายไปเลย เหลือแต่ความว่าง จิตไม่ปรุงไม่คิดอะไรเลย มีแต่นิ่งว่างสว่าง <coughs> สิ่งเหล่านี้มันเป็นเองนะอย่าไปคิดว่าอยากให้มันเป็น เราภาวนาไปเรื่อยๆ กำหนดไปเรื่อยๆ <coughs> เดี๋ยวมันจะเป็นเข้าสมาธิจะเป็นเอง พอจิตเรานิ่งเราเข้าสมาธิได้สักครั้งแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะมีกำลังใจอ่ะ กำลังใจที่จะขยันทำ
ค่ะ
แต่ใหม่ๆต้องอดทน อย่างนี้ ต้องอดทนนิ่งนั่งนิ่ง เอาสัก15 นาทีได้ไหมนิ่งๆจริงๆอ่ะ ได้ไหม
15 นาทีน่าจะได้นะคะ
ตั้งนาฬิกาดูก่อน ถ้า15 นาทีนี้ นาฬิกาดังขึ้น เรายังคิดว่า ยังน้อยไปอย่างเงี้ยแสดงว่าเรานั่งได้ดีขึ้น
ค่ะ
เราก็ขยายเป็น20 นาที
ค่ะ
นี่30 นาที อันนี้ จนกว่ามันจะขยายเวลาจนมากขึ้นมากขึ้นเป็นชั่วโมง นั่น ดังนั้นการฝึกก็ต้องเพิ่มเวลาเข้าไปเรื่อยๆ นั่งนะชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงได้ยังดี นั่นแหละ รวมแน่ล่ะจิตเข้าสมาธิแน่ถ้าได้นั่งได้ถึง2 ชั่วโมง ต่อสู้อดทน ถ้ามันปวดมากๆแล้วก็เอาจิตไปกำหนดมัน จดจ่อลงที่มันปวดนั่น แต่ถ้าปวดน้อยๆก็ไม่ต้องไปสนใจมันล่ะ ภาวนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทำให้มาก ทำ ยิ่งมาอยู่วัดอย่างนี้ก็ยังว่างเมื่อไหร่ก็ทำ อย่าคุยกันเยอะ
ค่ะ
ใครจะคุยกันที่ไหนก็ช่างเราไม่คุยกัน เราเลิกจากงาน จากส่วนรวม มาที่พักเราก็ภาวนาเดินจงกรม เดินเหนื่อยแล้วก็ไปนั่ง นั่งเหนื่อยแล้วก็ไปเดิน
ค่ะ
ปิดวาจาไม่มองไปไกลๆถ้ามองไกลมันก็จะเห็นคนโน้นคนนี้มันก็จะคิดปรุงไปอีก อย่างนี้ ถ้าเขาเห็นเราภาวนานั่งสมาธิอยู่ เขาก็จะไม่คุยมากหรอก อย่างนี้
อืม